สวัสดีค่ะ วันนี้มีสกุชชี่ไม่แท้เข้ามาใหม่นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ช่องทางการติดต่อตามนี้เลยนะคะ ID Line มีทั้งหมด 4 ไลน์นะคะ แนะนำให้แอดไล่จากไลน์บนมาก่อนนะคะ ถ้าแอดไม่ได้ก็ค่อยแอดมาไลน์ล่างเลยนะคะ ก็ถ้าใครเห็น ID Line ไม่ชัดจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ร้านเรานะคะ ส่งของทุกวันที่ไปรษณีย์เปิดรับโอนทางธนาคารอย่างเดียวนะคะ ถ้าสนใจชิ้นไหนก็แคปแล้วก็ส่งมาดีกว่านะจะได้ง่ายนะคะ อย่างแรกนะคะจะมาเริ่มที่กระเป๋ากันก่อนนะคะ ก็จะมีเป็นกระเป๋าหูรูดแบบผ้านะคะ อันนี้จะเป็นแบบไซส์เล็กนะ ก็อันนี้เป็นลายมาใหม่นะคะ เป็นลายโปเกมอนนะคะปิกาจูนะ แล้วก็ลายอื่นก็ยังมีนะคะ ลายแมวจี้นะ อันนี้เป็นลายปอมปอมปูลินน่ารักมากนะคะ My Little นะ โดเรมอน มินเนี่ยนนะคะ แล้วก็อันนี้ ไม่แน่ใจว่าลายอะไรชอปเปอร์หรืออะไรสักอย่างนะคะ คูมะ มีประมาณนี้ค่ะ แบบไซส์เล็กนี้นะคะ จะราคาชิ้นละ60 บาท ก็ไม่เล็กมากนะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้จะใบละ60นะคะ ส่วนแบบไซส์ใหญ่แบบนี้นะ ไซส์นี้ใส่ได้เยอะมากนะคะ ชิ้นใหญ่มากจริงๆ เป็นกระเป๋าหูรูดแบบนี้นะคะ ไซส์ใหญ่จะราคาชิ้นละ100 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นลายมาใหม่นะ เป็นลายโปเกมอนนะคะ ปิกาจูนะ แล้วก็อันนี้เป็นลายกูเดทามะนะคะ ชินามอน มอนสเตอร์นะ เยอะแยะเลยนะคะ ก็แบบนี้จะราคาชิ้นละ100 บาทนะคะ แบบไซส์ใหญ่ แล้วก็กระเป๋าดินสอแบบซิปแบบนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ แต่อาจจะได้ให้ดูลายได้ไม่ครบนะคะ อันนี้เป็นลายมินเนี่ยนนะคะ แล้วก็โดเรมอน อันนั้นเป็นลายเป็ด ก็ถ้าใครสนใจดูลายก็ทักไลน์มาเลยนะคะ กระเป๋าดินสอนะคะ จะราคาชิ้นละ120 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่ราคาชิ้นละ20 บาทกันก่อนนะคะ อย่างแรก อันนี้มาใหม่นะคะ หน้ามาใหม่ เป็น mini bun หน้าเต้าหู้นะคะ หรือว่า bun เต้าหู้นะ มันเป็นหน้าของเต้าหู้นะ น่ารักมากนะคะสโลด้วยนะ มีหลายสี แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นปังแผ่นนะคะ เป็นปังแผ่นหน้าตลกนะ แล้วก็เป็นแบบหน้าเป็ดแบบนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ปังแผ่นสโลนะคะ อย่างต่อมาอันนี้จะเป็น mini bun หน้าซานิโอนะคะ เป็นหน้าปอมปอมปูลินไมเมโลดี้นะ มีหลายหน้าเลยหน้าคาบิก็มีนะคะสโลนะ แล้วก็เป็นแพนด้า bun อันนี้มีหลายสีนะคะสโลทุกชิ้นเลยนะคะ ก็อันนี้จะเป็น 20 บาทตะกร้าแรกนะคะ 20 บาทตะกร้าต่อมานะคะ อย่างแรกเป็นเกี๊ยวซ่านะสโลนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบรอยไหม้แบบนี้นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้เป็นอุ้งเท้าแมวมาแล้วนะคะ เนื้อ soft นะคะสโลมากแต่อันนี้อาจจะติดถุงนิดนึงนะคะ มีหลายสีเลย น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นแพนเค้กหน้า love นะ สโลนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแพนเค้กหน้าซานิโอนะคะ มีเป็นพวกหน้าปอมๆ หน้า My Melody นะคะ แล้วก็จะเป็น mini bun อูมามินะคะ หรือว่า bun ออนเซน20 บาทสโลทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วแต่ชอบนะว่าชอบลายไหนก็อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ 20 นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคา 30 บาทนะคะ ก็ อย่างแรกเลยนะคะ จะเป็นเห็ด เป็นหน้าแบบนี้นะคะ มีแบบทั้งมีหน้าแล้วก็ไม่มีหน้านะ นิ่มสโลนะคะ น่ารักมาก แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นไอติมโคน2ชั้นนะคะ มีหลายสีเลย แล้วก็มี เกล็ดโรยด้านบนแบบนี้ให้ด้วยนะคะ อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นซาลาเปานะ เนื้อดีนะคะสโล แล้วก็เป็นไอติมโคนชั้นนะคะ soft นะคะสโลด้วยนะ ก็อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ 30 บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละ 50 บาทนะคะ ก็อย่างแรกเลยอันนี้มาใหม่นะคะ เป็น medium bun นะคะ เป็น medium bun หน้าตลกนะ มีหลายหน้านะคะ อันนี้เพิ่งออกหน้ามาใหม่นะคะ เนื้อดีนะคะ สโลแนะนำเลย มีหลายสีนะคะ นี่นะคะจะเป็น medium bun หน้าตลก แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นปังแผ่นไซส์ medium ค่ะ นิ่มๆนะคะ ก็อันนี้จะเป็นนิ่มๆนะ ปังแผ่นไซส์ medium นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้เป็นปังเนยสดนะคะ แนะนำทุกล็อตเลยนะ ขายดีมากนะคะ อันนี้แนะนำเลยสโลนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Panda Head Bun นะคะ ข้างหน้าเนื้อจะ soft ๆนะคะ ข้างหลังเนื้อจะมันๆนะ น่ารักนะคะ มีมาหลายชิ้นเลยสโลด้วยนะ เป็น Panda Head Bun ค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้เป็นวาฟเฟิลดอกไม้นะคะ มีหลายสีนะคะ หน้าตาน่ารักมากเลยนะ แล้วก็มันสโลด้วยนะคะ วาฟเฟิลดอกไม้ แล้วก็ อันนี้มาแล้วนะคะ เป็น หัวเห็ดนะคะ หัวเห็ดหรือว่าหัวเห็ดแมวนะคะ สโลน่ารักมาก สีล็อตนี้สวยมากนะคะ แนะนำนะ หน้าตาน่ารักด้วยนะ สโลนะคะ เป็นหัวเห็ด แล้วก็อันนี้ก็มาใหม่เหมือนกันเลยนะคะ เป็น medium bun เต้าหู้แก้มแดงนะคะ หรือจะเรียกว่า medium bun แก้มแดงก็ได้นะคะ สั้นๆดี สโลมากเลยนะคะ เนื้อดีด้วย เพิ่งมาใหม่เลยนะคะ ก็อันนี้จะเป็น 50 บาทตะกร้าแรกนะ 50 บาทตะกร้าต่อมานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแอปเปิลนะคะ เป็นแบบนี้นะ เนื้อแน่นนะคะ สโลนะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นไอติมโคนกลวยนะคะ มีหลายสี เนื้อดีนะคะ slow ด้วย อันนี้จะเป็นซาลาเปากูเดทามะนะคะ slow มากเลยนะ ชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น headband หน้าตลกนะคะ คล้ายๆ headband แพนด้านะ ก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะคะ ข้างหลังจะลื่นๆ ข้างหน้าจะ soft ๆนะคะ แนะนำเหมือนกันเลยนะคะ slow แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นโดนัทราดซอสนะคะ มีราดซอสสีน้ำตาลด้วยนะ แต่อันนี้เป็นตัวอย่างสีเหลืองมาให้นะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะ เหมือนโดนัทจริงมากเลยนะคะ เป็นโดนัทราดซอส แล้วก็อันนี้จะเป็นเอแคร์นะคะ เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะ เนื้อแน่นนะคะ slow ก็อันนี้จะเป็นกูเดทามะนมบนไข่นะคะ ไซส์เล็กนะ slow นะคะ น่ารักมาก ก็อันนี้จะเป็นราคา 50 บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นราคา 60 บาทนะคะ ก็มาเริ่มที่ตะกร้าแรกกันก่อนนะ อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็น headband Hello Kitty นะ นี่นะคะ มี tag มี ball chain นะคะ เหมือนของแท้เลยนะ slow นะคะ มีอยู่2สีนะคะ ชมพูเข้มกับชมพูอ่อน แล้วก็มีเป็นแบบคัพเค้กแบบนี้นะคะ คัพเค้กคิตตี้นะ slow เหมือนกันนะคะ มี tag มี ball chain แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นกูเดทามะนะคะไส้ไหล อันนี้เป็นแบบมาใหม่นะคะ แล้วก็มีเป็นกูเดทามะอ้วกเหมือนเดิมเลยนะ แต่อันนี้มีสีเพิ่มมาด้วยนะคะ นี่น่ารักมากนะคะ เป็นกูเดทามะอ้วกออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาเป็นข้าวเกรียบยืดนะคะ อันนี้เหลือสีน้ำตาลนิดเดียวนะ แต่ส่วนใหญ่จะเหลือเป็นสีชมพูนะคะ ยืดได้นะคะ ข้าวเกรียบยืดนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ นี่เลยเป็นโมนิแมวน้ำนะคะ อันนี้ขายดีมากตอนนี้เอามาเยอะมากนะคะ มีในสต็อกอีกนะ ก็ตัวนี้ก็จะนิ่มๆนะคะ แล้วก็ลื่นๆเล่นมัน น่าจะเล่นมันอยู่นะคะ เป็นโมนิแมวน้ำหน้าตาน่ารักมากนะคะ แนะนำเลยนะ ก็อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ60 บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคา100 บาทนะคะ ก็อย่างแรกมาเริ่มที่ผักยืดกันก่อนนะคะ เป็นผักกาดยืดนะ ก็อันนี้จะยืดได้นะคะ นิ่มๆ แล้วก็จะมีเป็นเห็ดยืดนะคะ อันนี้ก็นิ่มเหมือนกันนะ ยืดได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาเป็นกล้วยเด้งนะคะ หรือว่ากล้วยสควิตทอยนะ มีอยู่เป็นสายแบบนี้เป็นสีแดงกับสีดำนะคะ กล้วยเด้งนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ เนื้อแน่นนะคะ slow เป็นไซส์จัมโบ้เลยนะคะ ด้านหลังมี tag แบบนี้ มีสีเหลืองอีกสีนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาเป็นพวกไส้ไหลนะคะ มีแค่2แบบนะคะ เป็นกูเดทามะไส้ไหลแบบนี้กับคาบิไส้ไหลนะคะ อันนี้มาใหม่เลยเป็นจัมโบ้แพนด้านะคะ แบบรุ่นราคา100 บาทนะคะ ก็อันนี้นะคะ เนื้อมันจะลื่นๆ แล้วก็เนื้อดีด้วยนะคะ slow อันนี้แนะนำนะ เป็นจัมโบ้แพนด้า bun นะคะ ก็มีหลายหน้านะคะ นี่แนะนำเลยนะคะ เป็นจัมโบ้แพนด้า bun นะคะ นิ่ม slow มากเลยนะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นกูเดทามะกินไข่แพ็กเกจเป็นแบบนี้นะคะ ก็ตัวข้างในนะคะจะมีแบบนี้ให้นะคะ เป็นตัวน้ำยาแล้วก็เป็นตัวกูเดทามะแบบนี้ให้นะคะ เป็นเนื้อพลาสติกนะคะ แล้วก็ตรงปากนี่จะมีช่องว่างให้แบบนี้เห็นไหมคะ ก็อันนี้จะคงเนื้อคล้ายๆสลามดึงๆนะคะ เพราะว่า มารวมตัวกันอยู่นะ ก็เวลาเล่นนะคะ เราจะเทน้ำยานะ แล้วก็เอาตัวกูเดทามะนี่นะคะ ไปดูดนะ แล้วมันก็จะอยู่ข้างในนะ ก็เวลาเล่นคล้ายๆกับกูเดทามะไส้ไหลนะคะ แล้วก็บีบออกมานะ อันนี้น่าเล่นนะคะ ยังไม่เคยลองเล่นเหมือนกันแต่ก็รู้วิธีเล่นนะคะ น่าจะเล่นประมาณนั้นแหละ ก็อันนี้100 บาทเหมือนกันนะคะ แนะนำน่าเล่นมากเลยนะคะ เป็นกูเดทามะกินไข่นะ ก็อันนี้จะเป็นตะกร้าราคาชิ้นละ100 บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละ130 บาทนะคะ ก็อย่างแรกเป็นปังปอนสีนะคะ มีสีชมพู ตอนนี้เหลือสีชมพูเขียวนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ นิ่ม slow นะคะ เนื้อดีด้วยนะ ปังปอนนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นโรตีโทสนะคะ ข้างบนจะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อ soft slow มีกลิ่นขนมปังด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น Italian bread ไม่แท้นะคะ มีแพ็กเกจให้นะคะ แล้วก็เนื้อ soft slow ด้วยนะคะ ชิ้นใหญ่มากเลยนะ แล้วก็ อันนี้นะคะจะเป็นกล้วยยืดก็ยืดได้นะคะ ก็อันนี้จะราคาชิ้นละ130 บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็130 บาทเหมือนกันนะคะ เป็นขวดนมนะคะ มีเป็นสีฟ้านะคะ สีชมพู แล้วก็เป็นสีดำนะ นี่นะคะ มัน slow มากเลยนะ แนะนำเลยนะคะ ขายดีด้วยนะ มี tag นะคะ มี ball chain slow ทุกชิ้นนะคะ ก็อันนี้จะเป็นขวดนมราคาชิ้นละ130 บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละ150 บาทนะคะตะกร้าแรกจะเป็น shortcake นะคะ หรือว่าเค้กไอบูไม่แท้นะคะ มีเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็เป็นรสวานิลานะคะ มี tag มี ball chain นะคะ ตัวนี้นิ่มนะคะ งานเนียนมากนะคะ แล้วก็ slow ด้วย ก็150 บาทนะคะ slow ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพุดดิ้งกูเดทามะนะคะ ก็ตัวนี้จะคล้ายๆกับพีน้ำนะคะ บีบออกมาแล้วก็จะเป็นสีใสนะคะ ข้างในเป็นตัวกูเดทามะอยู่ข้างในนะคะ ดึงๆนะ ก็เป็นพุดดิ้งกูเดทามะนะคะ และ50 บาทตะกร้าต่อมานะคะ อย่างแรกจะเป็นกูเดทามะนอนบนไข่ไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ มี tag นะ แล้วก็มี ball chain นะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่เท่าของแท้เลยนะคะ นิ่มด้วยแล้วก็ slow นะคะ อันนี้เป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นกุเดทามะยืนบนไข่นะคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะแค่มันเป็นแบบยืนนะคะ slow เหมือนกันนะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นครีมพับลีลาคุมะนะคะ มีแต่รสช็อกโกแลตมานะคะ แล้วก็เป็นแท็กแบบนี้ หลอดนี้นิ่ม slow มากนะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ เป็นรุ่น 150 บาทนะคะ มีเป็นสีเขียวใบเตยนะคะ สี อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ กล้วย ฟ้าบลูเบอร์รี่นะคะ ชมพูอ่อนสตรอเบอรี่นะ แล้วก็มีเป็นแบบชมพูเข้มนะคะ ช็อกโกแลตนะ ตัวนี้จะมี tag นะคะ มี tag มีบล็อกเชนนะคะ เหมือนของแท้มากนะคะ งานเนียนมาก สีสวยมากเลยนะคะ อันนี้แนะนำเลยเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ ก็โดนัทคิตตี้อันนี้จะราคาชิ้นละ 150 บาทนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพวกราคารวมๆกันนะคะ มีเป็นพีชนะคะ พีชมาแค่2สีนะคะ เป็นสีชมพูกับสีเหลืองนะ ก็พีชนี้จะเป็นจัมโบ้พีชนะคะ ชิ้นใหญ่มากนะ อันนี้เนื้อแน่นมากนะคะ slow นะ slow มากเลยนะคะ ไซส์เท่าของแท้นะคะ เป็นพีชจัมโบ้ พีชจัมโบ้ราคาชิ้นละ 220 บาทนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้เป็นปังยักษ์นะคะ มีเป็นมาสีอ่อนสีเดียวนะคะ นิ่มนะคะ slow ด้วย ชิ้นใหญ่มากนะคะ ปังยักษ์ราคาชิ้นละ 300 บาทนะคะ นี่นะ ก็นี่นะคะจะเป็นสกุชชี่ไม่แท้ที่เอาเข้ามาวันนี้นะคะ ก็น่ารักทุกชิ้นแนะนำทุกชิ้นเลยนะคะ ใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ หรือว่าติดตามดูรูปสินค้านะคะ มีรายละเอียดตามนี้เลยนะคะ ก็ถ้าใครยังสนใจอยู่นะคะ ก็ไปติดตามดูรูปได้ที่ IG ก่อนนะคะ หรือว่าถ้าจะสั่งซื้อเลยเนี่ย ทักไลน์มาสอบถามก็ได้นะคะ จะมี ID ไลน์ตามนี้นะคะ แผ่นนี้ถ้าเห็นไม่ชัดนะคะ จะทิ้งรายละเอียดพวกนี้ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ